สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Divine to Earth ที่นี่เราส่งพลังงานความถี่สูงให้กับคุณเพื่อเปิดประสบการณ์ทางจิตวิญญาณ และเชื่อมโยงกับชีวิตจริงของคุณอย่างลึกซึ้ง แล้วทำไมพลังงานความถี่สูงและหลากหลายถึงมีผลกับชีวิตจริงของเรา เพราะระบบที่เราเรียกว่า Human System ได้มีการวิจัยไว้ว่า การตัดสินใจของมนุษย์ส่วนใหญ่มาจากอารมณ์ ซึ่งอารมณ์นั้นเกิดจากความเชื่อ และความเชื่อก็คือภาพสะสมจากประสบการณ์ในอดีต หากคุณอยากเปลี่ยนตัวเองอยากก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆ คุณจะต้องเริ่มจากการสร้างสภาวะใหม่ นั่นหมายถึงต้องมีอารมณ์ใหม่ ความเชื่อใหม่ และปล่อยวางประสบการณ์เก่าที่ไม่จำเป็น ใช่ค่ะ ทุกคนเปลี่ยนได้ เมื่อคุณมองเรื่องเดิมจากมุมใหม่ หรือมองเหตุการณ์เดิมที่เคยเจ็บปวดด้วยความเข้าใจ ความเชื่อเดิมๆจะเริ่มสั่นคลอน อารมณ์เก่าจะเริ่มคลาย และชีวิตก็จะเริ่มไหลไปในทางทิศทางใหม่ อย่างเป็นธรรมชาติ มีเครื่องมือหลากหลายอย่างที่ช่วยในกระบวนการนี้ ไม่ว่าจะเป็นการโคชชิ่ง การสะกดจิต ซึ่งฉันจะทำคลิปอธิบายแยกไว้ให้อย่างละเอียดว่า แต่ละวิธีทำงานกับจิตใต้สำนึกยังไง แล้วทำไมมันถึงเปลี่ยนชีวิตได้ เมื่อเราคลี่คลายสิ่งเก่าแล้ว ก็ถึงเวลาตั้งใจเลือก ว่าเราจะเป็นใครต่อจากนี้ คุณสามารถเลือกใช้เครื่องมืออย่าง Affirmation หรือ Goal Setting เพื่อวางพลังใหม่ในจิตใต้สำนึกของคุณ แต่แม้จะทำสิ่งเหล่านี้แล้ว หลายคนก็ยังพบว่าพลังงานบางอย่างยังคงถ่วงอยู่ เช่น พลังงานจากอดีตชาติ จากจิตวิญญาณต่างๆ จากบรรพบุรุษ หรือแม้กระทั่งความคิด ความเชื่อของผู้อื่นที่เผลอรับไว้โดยไม่รู้ตัว ยังไม่รวมถึงพลังงานของบ้านที่อยู่ หรือพลังงานจากฟ้าและดวงดาวต่างๆ สิ่งเหล่านี้อาจเป็นเหตุให้เราไปไม่ถึงจุดหมาย หรือบางครั้งไปถึงแล้วก็ยังไม่รู้ตัวว่าถึงแล้วจริงหรือยัง นี่คือเหตุผลที่การรับพลังอย่างหลากหลาย จะช่วยเปิดทางลัดให้คุณก้าวข้ามกระบวนการทั้งหมด และเข้าถึงสภาวะใหม่ได้ง่ายขึ้น เมื่อคุณสัมผัสพลังงานความถี่สูงอย่างต่อเนื่อง จิตวิญญาณจะเริ่มขยายอย่างก้าวกระโดด แต่ถ้ากายเนื้อยังไม่ปรับตาม มันก็อาจจะรู้สึกขัดแย้งหรือสับสน เพราะฉะนั้นการพัฒนาทั้งจิตและกายจึงต้องเดินควบคู่กันไปอย่างสมดุล ช่องนี้จึงตั้งใจมอบเครื่องมือครบทุกด้านให้กับคุณ ทั้งการสะกดจิตเพื่อคลายปมลึก การโค้ชตัวเองผ่านคำถามทรงพลัง ความรู้ทางจิตวิญญาณที่จะช่วยให้คุณเข้าใจระบบพลังงาน รวมถึง Affirmation และคำโปรแกรมจิต และยังมีการส่งพลังงานผ่านสมาธิและเสียงเพลง เพื่อให้คุณเลือกใช้ได้ตามจังหวะชีวิตของคุณเอง ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืน ฉันใช้เวลากว่า 30 ปีเพื่อค้นหาคำตอบ บางอย่างฉันรู้สึกได้ตั้งแต่ยังเด็ก แต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร บางอย่างรู้สึกอยู่ในใจว่ามันควรเป็นแบบนี้ แม้จะขัดกับสิ่งที่สังคมสอนมา ฉันใช้เงินหลายล้านบาทในการเรียนรู้ ทดลอง สัมผัส ฉันได้อัดพลังลงไปในสิ่งของ นับหมื่นชิ้น จนได้ฟีดแบ็กหลายพันที่คนยืนยันว่ามันได้ผลจริง สิ่งที่ฉันส่งมอบให้ในที่แห่งนี้ คือองค์ความรู้ที่สกัดจากประสบการณ์ตรง อาจจะไม่ตรงกับสิ่งที่คุณเคยได้ยินมา แต่ฉันไม่อยากให้คุณเชื่อฉัน แต่อยากให้คุณทดลองด้วยตัวเอง ค้นหาความจริงที่เป็นตัวของคุณ แล้วส่งต่อสิ่งที่คุณพบให้กับผู้อื่น เพราะการส่งต่อจากพลังแห่งความจริง คือสิ่งที่มีคุณค่าที่สุด สุดท้ายนี้ฉันขอให้คุณสนุกกับการใช้พลังงาน แต่อย่าลืมว่าพลังงานกับชีวิตจริง มันคือเรื่องเดียวกัน อย่าแยกมันออกจากกัน จิตวิญญาณที่ไปถูกทาง ชีวิตต้องง่าย ต้องไม่ติด ต้องโฟลว์ ไม่มีเงื่อนไขหรือข้อยกเว้น เบาแปลว่าเบา ได้แปลว่าได้ เพราะมันคือความจริงอย่างที่มันเป็น